บรรจงเทลงแล้วพี่น้องไอ้บัดนะ รุ่นเบิ้งเขารุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งมาเนี่ย รุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้ง รุ่นเบิ้งพี่น้องไอ้ โอ้ อากลากเลยพี่น้องไอ้ รุ่นไปเบิ้งน้ำกันครับบัดนะ ครับพี่น้องครับนี่คือแกงตัดไซ ไหลแห้งขนาดพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นน้ำผมเด้อผมสิร้องไปล่องแกงเตรียมพร้อมเลยครับแม่น้องจ๋า
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากมื้อนั้นเฮาไปเป็นแหล่งเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะหลังจากมื้อนั้นเฮาไปเป็นลูกแหล่งเนาะพี่น้อง
ไปหาไข่มดแดง
ไปหาไข่มดแดง
มื้อนี้เฮาก็ไปเป็นแหล่งเพิ่นอีกเนาะ
สิไปเป็นลูกแหล่งอีกคือเก่าพี่น้องแม่น้องจ๋าสิพาไปเลาะว่าสิหมานบ่มื้อนี้พาพี่น้องไปนำกัน
ว่ายังไงยามเก่า
<laughs>
เขามารุ่นกันพี่น้องโอ้สูงฮังนี่ นี่คือ ที่เพิ่นว่าอาหารชั้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ สูงนี่ดีครับ อ่ะเดี๋ยวซอยทีมงานเขาก็ ต้องค่อยๆยกไม้สาวไปพี่น้อง ครับพี่น้องเขามารุ่นเหมือนกันโอ้แต่ว่าสูงขนาดพี่น้องแต่หางเงหางนี่ ครับตอนนี้ก็ ถึงเยอะถึง โอ้นั่นแหละพี่น้อง เป้าหมายก็คือถึงแล้วมัน เป็นยังไงเนาะหางนี้แต่ว่าหางใหญ่พี่น้อง สูงประมาณจาก10 เมตรนะครับจากพื้นขึ้นไปเลยพี่น้อง ลองเบิ่ง ต้องลองมันอยู่ไหม มีใครอยู่มีใครมีใครข้างใน ตอนนี้ทีมงานเรากำลังนั่นอยู่พี่น้องไงยังไง มีใครอยู่ โอ้ใครมีใครมีใคร โอ้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย จากไข่น้อยไข่ใหญ่ อากลากอยู่ครับ เต็มก้นกระตาเลยพี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์ห้างนี่ครับถือว่าสมบูรณ์ครับอยู่ ครับ มารุ่นเมืองห้างนี่พี่น้องเอ้ย หัวหน้าทีมงานเขามาพ่ออีกละ โอ้ ห้างนี่คือครับห้างนี่ ล้นโพโพเลยพี่น้องเอ้ย ห้างนี่ โอ้ พี่น้องเหลียวเห็นบ่เนาะล้นโพโพเลย ขาวจานพันเลยพี่น้องเอ้ยจากไข่อย่างเป็นไข่อย่างบ่รู้เลยตอนนั้นทั้งแม่เป้งทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ โอ้ขาวอากลากเลยห้างนี่ บ่ผิดหวังพี่น้องห้างนี่ ครับ ตอนนี้หัวหน้าทีมงานเขากำลังสุอยู่ เขาเอิ้นสุไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องให้บรรยากาศ น้ำปลาน้ำเขาบ้านนอกเขาก็ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานนะพี่น้องเนาะ ลุ้นต่อกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะ ลุ้นเบิ่งเขาลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งมาเนี่ย ลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ อากลากเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่น้อมันน่ะครับ ลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับบัดน่ะ บรรจงเทลงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดน่ะ เทกระติกเข้าไว้ละ โอ้ มันของควายมื้อนี่ ครับ
พ่อน้องจ๋าไปเฮ็ดหยังอยู่เทิงพุ่นเนาะ
เนี่ยผมเห็นหางมดแดงอยู่เลย แต่ว่าบ่มีไข่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาไปละ
พ้อหางแล้วบ่ พ่อน้องจ๋ากำลังหากินแผนสูงอยู่มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องจ๋าลงมือเองเลย เป็นจังไดเนาะ หางนี่บ่แม่นของแท้แม่นบ่ เบิ่งหางใหม่เนาะพี่น้อง
มื้อนี้เขาก็มาหาไข่มดแดงคือเก่าเนาะ
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องจ๋าพาเลาะ เลาะมาหาหางมดแดง หรือว่าไข่มดแดงเลาะน้ำโพมจ้าพี่น้อง
ตอนนี้เขาก็มาอยู่บริเวณแก่งเนาะ แก่งน้ำเนาะ
จ้าแม่นจ้า
เอาบรรยากาศมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
เย็นเย็นพี่น้อง อยากให้พี่น้องมายินนำแม่น้องจ๋าละเย็น บ่ได้ลงเล่นก็เย็นดีหลายพี่น้อง แต่ว่าหามดแดงเราก็สิลงเล่นอยู่จ้า
เอาไงเฮาหาไข่มดแดงเราจังเล่นน้ำเนาะ
แม่น เห็นน้ำยามใดก็อดเล่นบ่ได้ดอกพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องทางใกล้ทางไกลเนาะ อยากมาเล่นน้ำก็มานำกันเนาะ
จ้ะ ก่อนที่เล่นน้ำก็ไปเลาะหาไข่มดแดงก่อนป่ะพี่น้อง
ไปหาไข่มดแดงต่อเนาะ
ไปนำกันจ้า
โอ้ นี่ได้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมดแดงเขาก็ได้ สำหรับโตมดนี่เขาก็สิปล่อยไว้นะครับเนาะ ไอ้เฮ็ดหางเฮ็ดนั่นไปขยายพันธุ์พอไป เขาก็สิเอาไข่มันไปกิน ซึ่งบ่แม่นเป็นการทำลายเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้บรรยากาศนี่หน้าแล้งหน้าหยังนี่ก็เป็นฤดูหากินของชาวบ้าน ก็สิอาศัยนี่แหละครับ ไข่มดแดง กุ้งหอยปูปลาน้ำแม่น้ำนี่แหละ พอได้อยู่ได้กินกันไปนะพี่น้องเนาะ โอ้เย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศทั่วไปครับ แม่น้องจ๋าก็พูดเห็นอยู่ มันมีไม้หักลงไปเนาะ
ดีขนาดพี่น้องมองนั่งเล่น
เย็นบ่เนาะแม่น้องจ๋าย
เย็นดีจ้าพี่น้องคนใดมักบรรยากาศแบบนี้ก็บ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ได้แม่น้องจ๋าก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้าสำหรับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลเนาะ
ครับพี่น้องบรรยากาศหากินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ถึงคุณหางหนึ่งพี่น้องหางบักนี้เลย ตอนนี้หัวหน้าทีมงานเขาก็ ที่ขึ้นไป สุพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นยังไง ลุ้นไฟกันได้อพี่น้องเด้อ ลุ้นน้ำกันพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเราไปพ่อหางมดแดงอยู่ติดกับน้ำพี่น้องเข้าไปไทยบ่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นยังไง คักขนาดบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มาลุ้นไปน้ำกันว่า สิเป็นยังไงพี่น้องหางนี่ ดีอยู่ดีขนาด เดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องเนาะ เขามาลุ้นเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ ทีมงานเขา เอามาได้ความทุลักทุเลแห้งนี้ เป็นยังไงเนาะ เข้าไปไทยพี่น้องเมืองบ่ได้ ไปเบิ่งเบิ่งนะ โอ้พี่น้องเอ้ย โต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  คักอยู่พี่น้องทางนี้ก็ได้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหาอยู่หากินเนาะไข่หน่อยไข่ไง ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณแกงนะครับเนาะมองนี้น้ำไหลแห้งขนาดพี่น้อง ผู้ใดมักมวน หาห่วงยางมาได้พี่น้องเด้อ ลองลงมาน้ำแกงนะครับม่วนไหลพี่น้องรับรองได้ครับ ตอนนี้ผมก็สิไปร้องจากหน่อย แต่ว่าตอนนี้บ่มีห่วงยางพี่น้อง ที่ไปได้บ่มารุ่นซอยผมเป็นจังไดมาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นน้ำครับมื้อนี้ มาเด้อนำมา
นะพี่น้องแม่พ่อน้องจ๋าไปแล้วน้ำแห้งไหลแม่น้องจ๋าบ่กล้าไป มาเด้อผู้ใดสิมาเล่นน้ำน้ำพ่อน้องจ๋า
โอ้น้ำเล็กครับแข็งขนาด
ถึงเลิกถึงแห้งพี่น้อง สุภาพสตรีอดเล่น
โอ้บริเวณนี้ลึกครับลึกมากเลย
พ่อน้องจ๋าเล่นน้ำล่องแก่งอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมันแห้งไรแม่น้องจ๋าเล่นน้ำบ่ได้ดอกไปแล้วทั้งลึกทั้งแห้งพี่น้อง พ่อน้องจ๋าม่วนอยู่ผู้เดียวแล้วมื้อนี้แม่น้องจ๋า
โอ้แห้งขนาดครับน้ำมัน สะใจเลยพี่น้องเอ้ย สะใจขนาดครับเย็นใกล้ๆเลย
สะใจลืมไว้เลย
สะใจสะใจครับ
สะใจลืมไว้จ้า <laughs> ม่วนๆนะพี่น้อง ไอ้พ่อน้องจ๋าเล่นให้เบิ่งเอามื้อนี้
ครับมาม่วนกันพี่น้องมา
พ่อน้องจ๋าไปแล้วเลาะไปแล้วพ่อน้องจ๋าสิเลาะไป <laughs> สิเลาะไปลองลงมาพี่น้อง แต่ว่าน้ำนี่เบิ่งด้วยตานี่มันแห้งขนาดเด้พี่น้อง ที่เขานั่งอยู่น่ะ เด็กน้อยหรือว่า
ครับ
ผู้หญิงนี่ บ่แนะนำไปเนาะพี่น้อง
โอ้สะใจขนาดพี่น้อง ยอดเลยครับ ม่วนขนาด มาเด้อพี่น้องให้มาเล่นน้ำ
น้ำแห้งขนาดพี่น้อง พ่อน้องจ๋ามองบ่แห้งก็บ่มักเล่นเด้พี่น้อง <laughs> สิไปเล่นมองแห้งๆม่วนบ่เนาะ
ม่วนม่วนม่วนไหล ต้นขนาดเลย
เอิ้นพี่น้องมาเล่นน้ำแน่
โอ้พี่น้องมาได้ครับเด้อเย็นดีไรผู้รู้ว่าพี่น้องได้ยินเสียงผมว่าเย็นดีน้ำมัน เย็นครับเย็นมามาพี่น้องมา
เย็นดีดีพี่น้องแต่น้ำแห้งหลายแม่น้องจ๋าบ่กล้าลงเล่นดอกจ้า
นี่น้ำแห้งเลยครับ สำหรับผู้ใดมักเล่นน้ำแห้งนี่มาได้เลยครับตัวนี้น้ำแห้งมาใจดี
พี่น้องหลังจากที่พากันเลาะหาหางมดแดงหาแย่ไข่มดแดงแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็แวะมาเล่นน้ำก็ได้ถึงเวลาอันสมควรที่จะกลับบ้านแล้วแม่นบ่พ่อน้องจ๋า
แม่นครับโอ้ม่วนไหลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้หาไข่มดแดงไปเฮ็ดกินน้ำแล้วก็ได้มาเล่นน้ำน้ำ ม่วนขนาดครับ
ม่วนขนาดพ่อน้องจ๋าม่วนอยู่ผู้เดียวแม่น้องจ๋าน้ำแห้งไหลบ่ได้ลงเล่นจ้าพี่น้องแกลงเล่นอยู่ตื้นๆเนาะบัดที่นี่
พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลถ้าอยากมาเล่นน้ำหรือมาหาไข่มดแดงนำพ่อแม่น้องจ๋ากันมาได้ครับเด้อ
แม่นจ้า
ม่วนหลาย
ม่วนหลาย
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ม่วนขนาดครับ
ม่วนขนาดพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่า จ้า พ่อแม่น้องจ๋าสิพาไปเลาะทางใด
แม่น
ก็จ้า ติดตามต่อไปนะพี่น้องเนาะ
จ้า
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ